สวัสดีครับพบกับก๊อตเช่นเคยนะครับที่ปรึกษาการขาย Mazda ราชาโคราชนะครับติดตลาดประปาวันนี้ก็มีรถมารีวิวอีกแล้วนะครับก็จะเป็น ซี เอ็กซ์ สาม นะครับเดี๋ยวเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวก็พาไปชมกันเลยนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น ซี เอ็กซ์ สาม รุ่น Comfort นะครับตัวท็อปของเรานั่นเองนะครับราคา แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับมีเพิ่มค่าสีอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับด้านหน้ารุ่นนี้นะครับถ้าเป็นรุ่น Comfort นะครับก็จะได้ไฟ แอล อี ดี เต็มระบบมาแล้วนะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Lamp นะครับไฟ Daylight นั่นเองจริงๆกระจังหน้ารุ่นนี้นะครับจริงๆจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเขาอยากเอาไป wrap กระจังหน้าให้เป็นสีดำเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ ส่วนกระจังหน้าของ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบเส้นตรงแบบนี้นะครับรับกับทางด้านหน้านะครับสวยงามมากๆจะมีคิ้วด้านล่างที่เป็นโครเมียมนะครับนี่ตัดกับลิ้นด้านล่างชายล่างที่เป็นสีดำซึ่งดีไซน์ของ Mazda นะครับเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับในส่วนของทุกรุ่นนะครับโคโดดีไซน์นั่นเองนะครับเป็นแนวคิดหรือปรัชญาของทาง Mazda ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเป็นมิตินะครับเวลาจะจอดหรือจะวิ่งก็จะมีความเป็นมิติอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของออปชันเลยดีกว่าถ้าในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์กับระยะมาให้ถึง สี่ จุดนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นตัวท็อปหรือรุ่น Comfort ของเรานะครับมาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับที่สามารถมองได้รอบคันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านข้างกันต่อถ้าเป็นรุ่น Comfort นะครับจะเป็นรุ่นเดียวที่สามารถได้แม็กขอบ สิบแปด สี two-tone แบบนี้นะครับสีเงินกับดำผสมกันนะครับชายด้านข้างขอบประตูก็จะเป็นสีเงินนะครับซึ่งชายด้านข้างเนี่ยจะได้เฉพาะรุ่นท็อปนะครับรับกับคิ้วด้านหน้าที่เป็นสีโครเมียมนะครับรับยาวมาจะถึงประตูหลังเลยนะครับในส่วนของกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเคยนะครับก็จะมีในส่วนของสีดำตัดให้กับตัวกระจกมองข้างด้วยนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ มือเปิดประตูนะครับซึ่งมือเปิดประตูเนี่ยก็จะเหมือนมาสด้าสองนะครับ สามารถใช้ smart keyless นะครับปลดจากปุ่มตรงสีดำๆตัวนี้นะครับปลดล็อกหรือล็อกรถจากประตูรถได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยครับด้านหลังนะครับไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับซึ่งฝาท้ายด้านหลังประตูหลังเนี่ยไม่สามารถเปิดไฟฟ้าได้นะครับก็จะเป็นแบบโช้คนะครับนี่แต่ว่าน้ำหนักเบานะครับเปิดปิดง่ายนะครับสะดวกไม่ว่าจะเป็นสตรีหรือว่าผู้ชายก็หรือว่าเด็กก็สามารถเปิดได้อย่างสะดวกนะครับนี่ปิดง่ายนะครับ ด้านหลังก็จะมีกล้องนะครับมองหลังให้แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังถึง สี่ จุดนะครับ ซึ่งดีไซน์ของ ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยก็จะเหมาะกับสำหรับกลุ่มที่อยากได้รถเครื่องยนต์ประมาณ สองจุดศูนย์ หรือใหญ่หน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยากได้รถที่ใหญ่มากเพื่อความคล่องตัวในการขับขี่ เน้นขับไกลได้ในเมืองได้นะครับ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวไปดูภายในกันต่อนะครับ ไปดูในส่วนของภายในกันนะครับ รุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่น Comfort นะครับ ก็จะได้เบาะปรับไฟฟ้าถึง สิบ ทิศทางแล้วนะครับ ได้ Memory Seat ถึง สอง ตำแหน่ง บันทึกตำแหน่งคนขับได้นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติมาให้นะครับ หรือ Cruise Control นั่นเองนะครับ พร้อมกับตัว Sunroof สำหรับรุ่น Comfort นะครับ มีมาให้นะครับ Sunroof ไฟฟ้า พวงมาลัยหรือว่าการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเอ่ยคอนโซลหน้าเอ่ยนะครับ เป็นหนังมาให้เรียบร้อย ซึ่งตอนนี้ Mazda ก็มีการปรับในส่วนของออปชันไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จไร้สายรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับ พร้อมกับหน้าจอกลางนะครับ ด้านหน้าขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกับ Center Commander เช่นเคยนะครับ พวงมาลัยก็สามารถรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเหมือนกันนะครับ รถรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น SUV นะครับ ซึ่งถามว่าขนาดใหญ่ไหมก็พอดีครับ สามารถนั่งได้ สอง สาม สี่ คนได้อย่างสบายนะครับ ไม่ถือว่าแคบมากนะครับ แต่ว่าได้เครื่องยนต์ที่ขนาด สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆขับขี่สนุกนะครับ คันนี้พร้อมส่งมอบนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ขัดเคลือบสีเรียบร้อย เอามารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะครับ รีวิวคร่าวๆสำหรับ ซี เอ็กซ์ สาม Comfort สีขาวมุกก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็สามารถติดตามเพจก๊อตไว้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็มีรถรุ่นไหนมารีวิวอีกก็สามารถดูกันได้นะครับสำหรับก่อนจากไปก็ฝากในส่วนของลิงก์นะครับ ลูกค้าสามารถคลิกลิงก์นะครับ เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้สำหรับรถทุกรุ่นของ Mazda นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ